ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะรีวิวนะครับ อ่ารถพรวนดิน Honda อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ เอฟ คืออะไร อาร์ เอฟ คือเพลาตรงนะครับ Honda เพลาตรงนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าจุดห้า แรงม้านะครับ <coughs> เกียร์หนึ่งหกศูนย์บ้านเรานั่นเองนะครับ รหัสรุ่น เอฟ ยู หกร้อย ครับ สภาพโดยรวมดีครับ ใบพรวน เอ่อ สวยมากครับ นะครับ ตัวรถนะครับ เงาแวบเลยนะครับ ใบพรวนสวยมากนะครับ อ่า เป็นลักษณะเป็น เอ่อ ก้างปลาฟันตรงๆนะครับ อ่า ไอ้ตะกีอยู่ครบนะครับ อ่า ตัวนี้ใบพรวนทำงานไม่ทำงานก็คือตรงนี้นะครับ มีบีบเลี้ยวนะครับ หลังเต่ามีบีบเลี้ยวนะครับ ครับ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ตัวนี้ดีครับ น่าใช้จริงนะครับ อ๋อ เดี๋ยวกันนะครับ ลืมเปิดสวิตช์นะครับ ก็เกียร์จะมีหนึ่งสองสามแล้วก็ถอยหลังนะครับ นี่หนึ่งนะครับ สองนะครับ บีบก็คือรถวิ่งนะครับ เดี๋ยวขอถอยหลังก่อนนะครับ โดยรวมก็สวยครับคันนี้ น่าใช้นะครับ ถ้าสามรถวิ่งฉิวเลยนะครับ สามนะครับ นะครับ ไม่ได้เร่งนะครับ รถวิ่งฉิวเลยนะครับ ใบพรวนก็ น่าใช้ครับ ใบพรวนก็ทำงานได้ดีนะครับ เราสับตัวนี้ก่อนนะครับ ให้ใบพรวนทำงานก่อนนะครับ ถ้าเราบีบปุ๊บรถก็วิ่งเลย ถ้าตัวดินนะครับ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ จังหวะลงดินนี่ ดินนิ่มมากนะครับ พรวนแล้วดินละเอียดยิบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยังไงสมาชิกท่านใดสนใจแจ้งได้นะครับ สินค้าดีเลยนะครับ ดีมากด้วยนะครับ เพิ่งเข้ามาครับคันนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ